หลายคนสงสัยว่าในการ test สภาพเส้นผมเนี่ยเราใช้น้ำยาอะไรในการ test แล้วในการ test เนี่ยต้องใช้เวลาประมาณกี่นาที แล้วมีค่าใช้จ่ายหรือเปล่า
เดี๋ยววันนี้จะมาตอบให้ค่ะ
ในการ test สภาพเส้นผมนะคะ น้ำยาที่ใช้ในการ test เนี่ยก็จะเป็นน้ำยายืดผมทางร้านเราเนี่ยก็จะมีหลากหลายแบรนด์เพื่อให้เหมาะกับสภาพเส้นผมของเพื่อนๆมากที่สุด
ค่ะ
ในระยะเวลาในการ
ค่ะ
test นะคะ เราก็ใช้ระยะเวลาประมาณ 5-10 นาทีเราจะ
เรา
test ทิ้งไว้แล้วก็เช็คสภาพความยืดหยุ่นของเส้นผมค่ะว่าแต่ละเคสเนี่ยสามารถทำการยืดได้หรือว่าไม่ได้นะเคสไหนที่
หา
test ผ่านนะคะ ทางเราก็จะทำการยืดให้ค่ะ แต่ว่าถ้าเคสไหนเนี่ย test สภาพเส้นผมไม่ผ่านทางเราก็จะไม่แนะนำในการยืดค่ะเพราะว่ายืดไปแล้วเนี่ยคุณลูกค้าอาจจะไม่
ทาง ค่ะ
happy นะส่วนค่าใช้จ่ายในการ
ส่วน
test นะคะ ไม่มีค่ะฟรีนะทุกคนการเลือกใช้ผลิตภัณฑ์นะคะ
และ
ว่าคนไหนใช้ตัวไหนเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับการ test สภาพเส้นผมด้วยค่ะว่าแต่ละเคสเนี่ยสามารถใช้น้ำยาตัวไหนได้บ้างนะเคสอาจจะใช้แค่แบรนด์เดียวค่ะ
บาง
แต่ว่าบางเคสเนี่ยอาจจะต้องใช้ถึง 2-3 แบรนด์เลยเราก็จะลงน้ำยาตามสภาพเส้นผมเพื่อนๆเป็นหลักเลย look หลังจากที่เราทำการยืดแล้วนะคะ
เลยนะ finish
หลังสระเป่าผมก็จะตรงแบบนี้เลยค่ะไม่ต้องกลับไปหนีบให้เสียเวลาแล้วก็ผมเสียอีกแล้วนะ
ค่ะ